ต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีค่ะ ช่องพลายทองเงินนะคะ วันนี้ก็อยู่กับพี่โก้ค่ะ
มองตัวป้อสังเงรถสมองชุดกำลังเลยขึ้นมา
วันนี้ก็มาช่วยทำความสะอาดพี่โก้ค่ะ มาช่วยคุณตาเกต ควานไม้กับควานเลนค่ะ
เฮ้อคลอยยันลุก
วันนี้วันนี้เป็นไรคุณตาช้างเป็นไร
เอ้า ไม่รู้ไปกวาดที่ทางนู้นเขากระโดดใส่ผม
อ๋อครับ
ทุกวันเขาไม่เคยกระโดดใส่เลย
ครับ
วันนี้พี่โก้มีแสงค่ะวันนี้
เพลงเพลงวันนี้
เอาออกแสง อยากได้ก๊อกสามบ่
จะได้ก๊อกสามก๊อกสองเลยบ่เลย
เอ้า
ฮะคุณตาก๊อกสองเลยบ่เลย
นี่ก๊อกสองเอ้า
โอ้
ก็
วันนี้คือพี่โก้ออกแสงนิดนึงนะครับผมก็มา ช่วยกันนะครับวันนี้
ควานเลนกับ ควานไม้ก็ จะเป็นบริการให้ค่ะให้คุณตาวันนี้
วันนี้ก็มีช้างตกมันเลยครับติดกันเลยครับ <laughs> สองสามบาทครับวันนี้ ช่วงนี้ครับผม
แม่จะเบื่อรถสะเทือนสิ เออ
โอ้โหไปทางช่วยไม่เนาะ
เอานี่ ตัวหน้าหัวจะไปเลยไม่เป็นไร
หัวให้ห้าบุเจียบตัว
เออฮะมองชื่อ
พัวยอดจัดมาจัดเรา
ทางหน้าไม่มีปล่อยตัวรถติด ตัดยิงยิงกลอยจัดยิงจัดยิงไงยิงจัดบ่เนาะ
ก็ไม่ได้ เป็นการทารุณสัตว์แต่อย่างใดนะคะมาช่วยค่ะมาช่วยทำความสะอาดให้พี่โก้
เอา
ทางนี้เป็นเป็นตำรวจ
เออ
โอ้ทางนี้เป็นตำรวจนี่แท้
ถ้าเรามาทำความสะอาดก็จะสกปรกครับต้องทำความสะอาดทุกวันนะครับผม จะได้ไม่มีเชื้อโรคนะครับ
มุดดัลเท่าไร
นี่มอง
เอ๊ะอันนี้ปุ่นเขา
นะครับ
นี่ก็
เอ๊ะไปยิงได้
ไปบ้านนี่
โอ้
ยาวพูด
เป็นไอ้เทิร์นบ่มือเพื่อน ฮะ
โอ้ค่ะพี่โก้ คุณตาเกตถูค่ะ
นี่ไอ้เทิร์น
โอ้ให้คุณตาทำความสะอาดให้นะพี่โก้ จะได้มีที่กินที่นอนที่สะอาด
เอ๊ะ
แล้วแล้ว
ขอบคุณ
มันมันยังไม่มีแรงส่ง
อ๋อ
ไอยาวเกินเนี่ย
รู้ใจวันนั้นให้เนี่ยกูได้เลย
เวลา ต้องคลองหาอีกตัวนึงเนี่ย
ไอ้เจ้าเลยไหน
วันนี้ช่วงนี้มีแต่มีแต่บ่อน้ำมันเลยค่ะหมู่บ้านยี่สิบหลัง
โอ้ข้างใช่ไหมคุณตา อ๋อ อยู่ใส่อันผมว่าคุณตา
ต่อ ฮะ
อยู่ใส่อันบ่
ไม่อ่านหรอก
อันนี้ก๊อกก๊อกสามเหรอเช่าวิ่งก๊อกสาม
เออเท่าที่นี่ก็เท่า
คุณ
เห็นรู้รู้เรื่องแบบพวกมันเนี่ยมันก็รอดได้หน่อยเยอะแม่น
กี่ก๊อกแล้วพี่โก้
เออให้กี่ช่วยรถก็ให้กี่สู้สู้
โอ้กินน้ำอยู่ดีโดนใส่คุณตาเลย
เออว่างใช้ปั๊บกระโดดนี่เลย
อ๋อ
แล้วกูไงเพื่อกระโดดกูไง ฮะ ลงไอ้วอแล้วไอ้วอหน้าลุงไอ้ตัวใบเอง
อืม
เตียงในใกล้จัดถึงแล้ว
พี่โก้ได้กี่ก๊อกแล้วคุณตา
สองก๊อกแล้ว
สองก๊อกแล้วโอ้
ทำไมตายแล้ววันนี้
หมู
อืมบอกจางบอก
บ้านยี่สิบหลังรู้สึกจะรวยจะรวยแล้วค่ะ มีแต่บ่อน้ำมันค่ะ
เรียงกันเลยครับนี่หนึ่ง สองบ้านครับสามบ้านครับนี่ รวยบนมันครับช่วง้นี้
มีพี่โก มีพ่อพลายหนุ่มเสก พ่อใหญ่ศรีทับไทย แล้วก็ เริ่มจะเปิดบ่อน้ำมันก็พ่อพลายงามค่ะ
ยังก็พลังงานก็ยังไม่ได้เหมือนกันว่าจะตกมัน
ไอ้
หรือไม่ตกมัน
ไอ้ไอ้ซอดก็เตือ
ไอชอบไม่ดิ
อ๋อ
ใครชอบมันบ้าเนี่ยเออแย่ขอบคุณทิศ
อ๋อ
จมมาจาปอกราบปากคิดถึง ให้มายับ อันนี้ไอ้ไอ้เวลาคุยจุดนั่นแหละไอ้บ้านไอ้บ้านนั่นนั่นเอง เวลาคุยจุดนั่นแหละมิเชงนี่โนทิศ เอ๊ะ เลี้ยงไหม
แล้ว
ฮะ
พ่อพลายงามเป็นอย่างไรบ้างคะคุณอา
เลี้ยงไหม
ก็ยังออกนิดนึงค่ะมัน
อ๋อค่ะ ก็ยังไม่แน่ใจใช่ไหมคะว่าตกมันหรือ
เอ๊ะมองไอ้ดานงอยอ่อนหลุดสมองที่กำลังเลยมา
ยังค่ะยัง <laughs>
สมบูรณ์ ค่ะ
ต้องดูไปหลายๆวันก่อน
ต้องดูไป
มันจะหยุด
กินแล้ว
หลายๆวัน
หรือมันจะไปต่อหรือมันจะหยุด
สิไปต่อหรือพ่อสำนี
นะคุณตาเวลาเขาลบ เขาลบดีเขาขอกินแล้วนี่
ไปต่อหรือจะพอสำนี้ มาไป
เวลาเขาลบดีเขาขอกินแล้วนะเห็นไหม
ขอกินแล้ว
เออฮะเวลารีบแล้วนั่นนี่
จับหน่อยตะเลน
เวลาเขาเขาลบดีเขาขอกินแล้วสวัสดีเลยเมื่อกี้
เอ๊ะไม่มีใครไปทำเขาให้กินน้ำเฉยๆนะตาไปถูกที่ทางนู้น
ครับ เสร็จแล้วนะครับทำความสะอาดของพี่โก้นี่ก็มาต่อที่ครับน้อยต่อครับ
โอ้คนตากับคนเดียวด้วยต้องเรียกลูกๆหลานๆมา
ครับ ครับวันนี้ก็พี่โก้เกิดอาการนิดนึงครับ
ครับเกิดอาการ เขาอยากลอง
ดูใส่คุณตาเนาะ
เขาอยากลองมวยครับผม
อยากลงมือกับคุณตาครับ วันนี้ก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผมหลายท่านนะครับวันนี้ควานช้างเรา ก็บ้านอยู่ใกล้กันคุณตาเรียกก็มาเลยครับ ใครยินเสียงคุณตาเรียกก็มาช่วยกันครับ
ยกเออ
ก็พี่โก้ก็ตกมันอยู่นะครับ ไม่ออกไล่วันแล้วบอกคุณตา
ไม่ มันสงบหลายวันแล้วมันไม่ออกดึงหลายวันแล้วมันไม่ออกกระมับแต่เวลาคนตาไปเก็บทำความสะอาดนี่มันจะออก
วันนี้วันนี้ออกเลยใช่ไหมวันนี้
ออกนิดเดียวนี่แหละ
ที่ที่โดดใส่คุณตาออกเลย
อืม
อ๋อ แต่สองสามวันมายังไม่ออกใช่ไหม
ออกออกกระมับมันออกทุกวัน
โอ้ออกทุกวันบ่
แต่ถ้าไม่เห็นคุณแต่วันนี้คุณตาว่ามันสงัดแล้ว
อ๋อว่าจะหายแล้ว
ว่าหายหายสนิทเลยแหละ
ดูดใส่คุณตาออกขึ้นเลยทีนี้
ออกนิดนึงออกข้างนึง
โอ้นิดนึงออกข้างซ้ายเนาะ
ครับผม
ข้างซ้ายข้างขวาไม่ออกนะครับ
แล้วตอนกลางคืนคุณตา
สงสัยจะ
พ่อพลายคำน้อยนี่เขานอนไหมคะ
นอนครับแต่เขานอนในในนี่ครับ เขาจะนอนเอา
ก็
เอาหน้าเขากายนู่น
โอ้ใกล้เล็กนั่น
ครับผม
พ่อพลายคำน้อยก็จะนอนที่ซองนะคะ ที่ทำไว้ให้ เพราะว่า
นอนจนเขาอ้วนเต็มที่แล้วนะนี่
ครับบุญแล้ว
ไม่ใช่ผอมนะ
พอพลายถ้านอนแล้วก็จะลุกไม่ได้นะคะก็ต้องใช้เครื่องช่วยค่ะให้ได้นอนตอนกลางคืน
ปลีปลีนอนปลีนอน
เขาเรียกว่าเปลนอนค่ะ
ปลีนอนครับผม วันนี้จะขุดดินใส่อีกนี่
ดินเหนียวด้วยเนาะคุณตา
โอ้ดินเหนียวด้วย
แล้วแบกลูกเธอว่าวันถอด
ที่เห็นนี้ไม่ได้เป็นการทรมานสัตว์แต่อย่างใดนะคะผู้ช่วยช่วยเหลือช้างที่นอนแล้วลุกขึ้นไม่ได้
ยังเริ่ม
เขาก็จะได้นอนค่ะก็จะนอนลงที่เปล
อืมเขาจะนอนลงเปล
ที่ทำไว้ให้
ปลีส่วนตัวครับ
เปลส่วนตัวครับผม
ปลีส่วนตัวครับ
คุณตาบอก
คุณตาจัดให้ทุกวันเลยเปลนี้
ครับ ครับ
คุณตาบอกว่าเปลส่วนตัวค่ะคุณคุณตาผูกให้ทุกวัน
จัดให้ทุกวัน
จัดให้ทุกวันเลย
เออตอนเย็นเฉพาะตอนเย็นนะคุณตา
เฉพาะตอนเย็นตอนเช้าเอาออกครับผม
ตอนเช้าก็ มามัดไว้ตรงนี้ครับในลุงช้างครับเพราะว่ากลางวันอากาศร้อนนะคุณตา
ครับผมเปิดน้ำไว้ให้เขาเล่น
อืม
แต่ก็ไม่แน่นะผมอาจจะมีบ่อน้ำมันอีกบ่อหนึ่งนั่นนี่
โอ้
อ๋อคือคำน้อยนะ
ครับ
คุณตาดูแลดีค่ะคุณตาว่า
โอ้
ไม่แน่ค่ะเพราะพลายคำน้อยอาจจะเปิดบ่อน้ำมันอีกบ่อหนึ่ง
อาจจะเปิดนะครับผม
ตอนนี้ ตอนนี้เขาสมบูรณ์ไหมคุณตา
สมบูรณ์ฮะ
อ๋อสมบูรณ์เต็มที่เลยบอก
เต็มที่เลยดูหลังก็วะ
โอ้ครับล้างกันหนาตึกเลยเนาะ
ดูหลังได้ค่ะหลังก็จะไม่แหลมนะคะ หลังพ่อพลายนี้
หลังไม่มีคมเลยมีแต่ไม่ใช่เอาดินโปะไว้นะ
ครับ
เขาอ้วนธรรมชาติของเขาเลย
จะแป จะแบนนะคะหลังไม่สูงหลังไม่แหลม
หลังไม่คมหลังไม่นี่หลังนี่เสมอกับ
สมบูรณ์ สมบูรณ์มากแล้วพ่อพลายคำน้อย
คอเลย
คุณตาเกตดูแลดีมากเลยค่ะ
เราะนาโก้เลย ไปในกัดเอาดุดุที่ได้ประตู ให้ข้าเจียงประตูให้ประจัน ก็เลยสู้ไอ้บุญจี้
ก็จะปล่อยสายสเตย์ข้างเดียวค่ะ
ปล่อยข้างเดียวครับผมไอ้สแตลนี่เพื่อไอ้สแตลยิงไอ้เจียง เอา
อ่า
เอา
ถอยเลยเข้าประจำที่เลย
เอาถอย
โซ่เนาะโซ่ขา
เอา เฮ้อเฮ้อไอ้แต้มตัวเต้
โซ่ขานี่มีโซ่ขาอยู่
เอา โอ้ยังท่าอยู่ยังไม่ได้ปล่อย เดี๋ยวก็ปล่อยออกแล้ว ไม่เนี่ยบุญดักขึ้นบัวเอา เต้ในใครดะมาจะรู้กระปุกมันโดนด้วยมั้ง
คุณตาก็จะเก็บ อุปกรณ์ค่ะอย่างดีค่ะไว้
นี่ครับ คือการเปิดประตูให้เขา
ครับ ดูเข้าดูออก
มาขึ้นมา อืม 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 ที่ข้างจะมา
ออกมาแล้วพอพลายคำน้อยกลางวันก็จะมาอยู่ที่โรงช้างค่ะ
แม่จีเนื้อตัว เออกลมระราเผาเนาะ มามามา เอา นี่ครับที่ของเขาอยู่ตอนลงบ้านของผม ไม่รู้เขาจะมาแบบไหนเลยตัวนี้
แล้วพี่หนุ่มเป็นอย่างไรบ้างคะคุณตา
พี่นุ่งเขาไม่ตกมันหรอกนะแต่เขาก็ตกออกออกเขาเข้าอยู่นั่นแหละแต่เขาตกไม่แรง
อ๋อ ตกยากว่ะคุณตา
พวกมันไม่ได้ตกยาหรอกหนุ่มถ้ามันออกออกจริงเลย
อ๋อ
แต่มันออกแบบไหนเนาะ
ยังยังไม่ได้มานี่ง่ายว่ะคุณตา
ไม่เอามาง่ายหรอกครับให้ให้พ้นเดือนสิงหาก่อน
อ๋อ
พ้นเดือนที่เขาทำเสร็จเสียก่อน พอเดือนไหนเขาก็ทำเสร็จไม่ใช่เดือนสิงหา
มีมันจำไม่ได้ครับ
วันแม่ไม่ใช่
ก็ประมาณนั้นแหละครับผม
สิงหา
เขาว่าวันแม่สิงหานะ
อ๋อ
ยังไงก็เอามันอยู่นั่นก่อนมันอยู่เขาให้เขาอยู่จนหมด ที่เขาเคย
รอรอเลิกงานยามดีก่อนบ่
เออเราได้อยู่นู่นก็เขาก็ได้ออกเขาก็ได้ไล่สด ให้เขาได้กินของหวานมั่ง
ครับ
ถ้ามาอยู่นี่เกิดมันมีอะไรมาก็
คนช่วย
บางทีคนช่วยก็มีแต่พวก ฟานเลนฟานหมาย
ตามสีรถไทย
ฟานสีทับไทยแล้วและถ้าถ้าพานเลนไม่อยู่ล่ะผมจะไปเรียกหมอที่ไหน
เออหมอ
ถ้าพานไม้ไม่อยู่ผมจะไปเรียกใคร
อ๋อครับผม
สีทับไทยเขาก็อยู่นู่นตั้งไกล พานเลนอยู่นี่มันไกลกันดีนะเรียกเรียกง่าย
เรียกได้ยินได้ยินครับ
ก็เรียกกันทุกวันเนาะ
ครับเรียกมาได้ยินก็วิ่งมาเลยเมื่อกี้
วิ่งมาไอ้นี่มันไม่ได้ทำอะไรมันหรอกมันกระโดดใส่ตากระตามันไส้มันเฉยๆ
ครับ ครับ
แต่อย่าให้มันกระโดดใส่เราเลย
ครับ
ให้มันอยู่แบบดีๆอย่างนั้นแหละ
ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็โอเคแล้วนะครับเนาะคุณตาเนาะ
ครับผม
ก็ให้ เอฟ ซี รับชมกันพอสมควรครับจากคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในช่อง
ครับผม พลายวันชัยครับผม
แล้วก็ช่องพลายทองเงินนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับผม
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ